ถนนเสือป่า
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอติดเครื่องถามได้นะคะ
วันที่ ที่อะไรวะ วันที่ เก้า เมษายนสองห้าหกแปด มาซื้อไมค์ กับไฟฉายชาร์จได้ อันเล็กๆสีดำ ไทยสี่ชาไทยสี่นะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ไม้สามร้อย อันที่สามยี่ห้อเดียวกัน เนี่ยที่กำลังใช้อยู่นี่แหละ เดินไปขึ้นรถไฟ ไปบางใหญ่ บางใหญ่ บางใหญ่อะไรวะ เวสเกตอะ นั่งรถไฟฟ้าไปบางใหญ่นะ จะไปบ้านแม่ ไปงานศพ คุณวิเชียรมั่นสะดอก เพื่อนนักเรียนป สี่ สมัยผมมีแท็กซี่มันมาขับแท็กซี่ให้นะไอ้หมู อายุน่าจะหกสิบหกปี ไม่เกินนี้ เนี่ยทดลองใหม่เลย ซื้อแล้วก็ใช้เลย เขาบอกแอบกระเป๋าไว้ข้างหน้า เดี๋ยวไม้หล่นหายฉิบ ถนนเสือป่านะ เนี่ยวันนี้คนน้อยนะ เดินสบายเลย นี่ เมื่อกี้นั่งรถมาจาก สุขุมวิทอโศกรถไฟใต้ดิน ขึ้นมาได้นั่งเลย กำลังเดินมาเหงื่อแตก คนไม่ค่อยมีนะ นักท่องเที่ยวก็น้อยเนี่ย มันเจอแผ่นดินไหว มันเจอแผ่นดินไหวมันหยุดกันหมด เขาบอกนักท่องเที่ยวหายไปเป็นแสน เจอแผ่นดินไหว ไอ้กระเป๋านี่ไว้ข้างหน้าไม่น่าจะไม่เข้าท่า ต้องไว้ข้างหลัง เนี่ยมีฝรั่งอยู่สองสามคน คนจีนไม่มีเลยอ่ะ ปกตินี่คนจีนเดินกันเพียบไปหมด ถนนเจริญกรุง วัดกันมาตยาราม กันมาตุยารามอะ <laughs> ตกลูก ตุหรือตะก็ไม่รู้ ถนนมังกรเนี่ย นี่ถนนมังกรนะ เมื่อก่อนผมก็วิ่งงานแถวเนี้ยขับมอเตอร์ไซค์ ซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารอยู่แถวเนี้ยอยู่ได้ปีสองปีเนี่ยปีครึ่งเลยเนี่ย กันมาตุยาราม แดดร้อนมากเลย บ่ายโมงกว่าๆวัดสองวัดสอง